สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ตลาดดอยหวายนะครับ
สิบบาทจ้ะพี่
อันนี้เรามาแพท่าจีนนะครับ โอ้ ก็สวยอยู่ สรุปแล้วพันสองร้อยสี่สิบสามนะครับ หมูสะเต๊ะแปดสิบปลาหมึกสองร้อยยี่สิบตำไทยเจ็ดสิบ ข้าวเป็ด ห้าสิบบาทกุ้งใหญ่ทอดกระเทียมสามร้อยห้าสิบหมกทะเลสองร้อยยี่สิบ แล้วก็ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมร้อยแปดสิบ กล่องละร้อยนะครับ สองกล่องฟรีหนึ่งถุง ปลาทูหนึ่งร้อยบาทโอ้โหตัวเบลอ
ขายดีไง
เจอจ้านะมอสุดท้ายแล้วจ้าข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีพี่
ตอนนี้เรามากินไอติมนะครับไอศกรีมสียาไพ ไอศกรีมไข่แข็ง
เชิญนั่งด้านในก่อนนะครับ เดี๋ยวรับออเดอร์ที่โต๊ะครับดูเมนูด้านในได้เลยครับ
ไปได้ปะ ไปสิ เธอซื้อตั๋วให้ฉันก่อนเถอะ
วันนี้เรามากินไอติมทุเรียนนะครับ เท่าไหร่
โทษนะครับ
ร้อยแปดเก้า
ร้อยแปดเก้า
น้ำดื่มด้วยไหมครับ
อุ้ย
เท่าไหร่
สามสิบห้าบาท อ่ะอ่านอ่านช้อน
รับน้ำดื่มด้วยไหมครับ
อ๋อยัง
ยังนะครับ
กินได้ยัง
ร้อย
ร้อยแปดเก้า สามสิบห้าบาท ส่งกันเมื่อไหร่ มันแล้วแต่ได้นึกว่าแบบไหนช่วงช่วงหนึ่งของปีไง แม่มินก็เข้าได้ตลอด สวัสดีค่ะพี่ จ้า
ทุเรียนร้อยแปดสิบเก้ามะม่วงเก้าสิบห้า
ครับ ด้านในนั่งได้นะครับวันนี้สดแท้กาแฟสดครับผม
แวะดูแวะชมก่อนได้ค่ะ
สองชิ้นแล้วป่ะ
พะแนงหมูมีมัสมั่นไก่มีนะจ๊ะ
แต่ยันก็ไม่อยู่ด้วยผมว่างจอย
ไม่เยอะมา
ไม่เอา
จริงๆไม่ว่านะเอาไปลงลงอะไรมา
เขาพูดแบบเราไม่รู้อ่ะ เป็นซึมเศร้าพักรักษาตัวอยู่ไปไปอะไร ขอบคุณนะคะ ยังเห็นลงใน ติ๊กต็อก
ข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีเม่ลงไปเลยจ้าเชิญครับก๋วยเตี๋ยว
ได้ครับสวัสดีครับ อย่างสิบบาท ตุบตับ ตุบตับสิบห้าบาท
การเดินทางคนสวยไม่ในรถยนต์นะอย่าอดร้อนท้ายรถพอไปถึงบ้านสแกนนี่
เอาครึ่งโล
ที่เอาตัวไม่ทอด
ไม่ทอด
ถ้านี้จะเป็นปูก้อนที่ถ้าปูก้อนขายยกเส้นสองร้อยห้าสิบ
โอ้
มีกี่แบบ
เดือนไหนที่แก่ทานหมดก็กินชิมหนึกด้วยค่ะ มีสองรสชาติตรงนี้มีกรอบกันเลยจ้ะ
เท่าไหร่
สี่สิบกระเทียมไทยกระเทียมจีน หรือเอาสีนี้
เองแกะได้แกะ
ธรรมดา
ขายได้ ยำด้วยขายยำขายเยื่อมไหม
ขายป้ายละค่ะ
จ้า
สามถุงห้าสิบ
บอกใหม่
ร้อยห้าสิบ
จริงอะโวคาโดเธอกินก็ดีนะ
เจ็ดพันสอง
ถ้าเป็นสลัดอย่างเงี้ยยังคุ้มไงกินได้หลากหลายไงแล้วก็ใส่อะโวคาโดลวกกุ้งอ่ะ
อ๋อจริง ตำลึงก็สวย มีหลายร้าน
เออเนี่ยดู
โอ้ผักสวย
ก่อนได้ชิมก่อนได้จ้า
อันนี้คือเนื้อชมพูเนื้อแดงใช่ไหม อันเนี้ย เอาเอาเนื้อเรากินเนื้อนุ่มๆไม่เหรอ
แดงสุริยา ครึ่งโลหนึ่งร้อยบาท
มาจากคน อ่ะสองถุง
ยี่สิบ
เนี่ยลูกเนี้ย กำลังใกล้ๆสุกดี ดูลูกนี้เออ
ขอบคุณครับผมทำให้นะ โอ้จ้า ขออนุญาตช่างนะครับขอบคุณจ้าขอบคุณนะครับ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาตลาดดอยหวายนะครับ เราซื้อของพวกนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราซื้ออะไรบ้าง อันนี้อะโวคาโดสามสิบบาท อันนี้ผัก ห้าสิบบาท ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะปล่อยลมก่อนนะ เพราะว่ามันเกะกะพื้นที่ แล้วก็อันนี้ สามสิบบาท ยี่สิบบาท อันนี้พะแนงใช่ปะ อันนี้ สามสิบบาทคะน้า น่าจะคะน้าเนาะ แล้ว ฝรั่งเนี่ยเขาขายถุงละยี่สิบบาท แต่ว่าเขาให้สามถุงห้าสิบ ใช่ปะใช่ แล้วก็นี่ขนมปังกรอบ ถุงละร้อย แล้วนี่หอยจ้อ สองร้อยแต่ว่าไปทอดเอง แล้วก็นี่
อ้าวดับไปแล้วอ่ะ
กระเทียม หื
ดับไปแล้วน่าจะร้อนเกิน
อ้าว ยังมันก็จะถ่ายอยู่แหละ แต่หน้าจอให้มันในนั่นอ่ะ นี่กระเทียมสี่สิบบาท ก็อันนี้ ตำลึงยี่สิบบาท นี่อะไรไม่รู้
สี่สิบบาทขนม
สี่สิบบาท
บ้าบิน
อย่าบังแสง ครึ่งโลห้าสิบบาท เพชรราชาเหมือนกันหมด เราซื้อมา สี่โล
สองโล
เอาสองโลเอา สองล้าน
ถุงละยี่สิบ
อันนี้ถุงละยี่สิบบาท สามถุงหกสิบ เนี่ยมะม่วงสวนก็มาขายเองยี่สิบบาทช่วงนี้มา
ถุงหนึ่งมีกี่ลูก
หน้ามะม่วง ถุงนึงมีสามลูก แล้วก็นี่กะเพรา ห้าบาทกะเพราห้าบาท แล้วก็ หมดแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยลมก่อนครับ
ชมพู่ถุงละห้าสิบ
อ๋อมีชมพู่ แล้วก็ชมพู่ถุงละห้าสิบ โอเคช่วงนี้ตลาดเงียบนะครับมาได้แล้วก็ที่จอดรถกว้างกว้างขวางหมายความว่าไม่มีใครไม่มีที่ไม่มีคนจอดเลย แล้วก็ตลาดโล่งมากโอเคขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะวันนี้วันเสาร์ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ สามสิบเจ็ดองศา